ดีนะครับขึ้นตีบอลหัวเสาก็เยี่ยม match point ครับ อ่า แล้วรับบอลเสิร์ฟหลุดไปเองเลยครับอูเลีย
เรียกว่าจบกันง่ายๆแบบนี้ครับ สามเซตที่ผ่านมานี่เรียกว่าชนะไปด้วยคะแนนที่เหมือนกันทั้งสามเซตเลยครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะครับ
ดูคะแนนสุดท้ายครับอัศยาเสิร์ฟจี้ที่อูเลีย อ่าดึงแขนรับเนี่ยโดนแขนขวาเนี่ย โดนแขนเดียวแล้วไม่เต็มไม่เต็มลูกฮะ บอลสะบัดกระเด็นออกไปเลยครับ
โปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยเรานะครับ ก็ในวันพรุ่งนี้ครับ เวลาบ่ายสองครึ่งนะครับ หรือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยจะพบกับเมียนมานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทยเราต่อไปได้นะครับ
นี่เป็นคะแนน